ใหม่ Toyota Hilux Vigo Champ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ช่วง Speed News ค่ะ ไปอัปเดตความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์กับดิฉันพัทราพิญญาวาสค่ะ ปอร์เช่นะคะ ได้เปิดตัว Porsche ไนน์ หนึ่ง หนึ่ง อาร์ เอส อาร์ ค่ะ เป็น Modify แรงนะคะ แซงบนท้องถนนได้ค่ะ จากการปรับแต่งมาจาก Champion Motorsport ค่ะ ขณะเดียวกันนะคะสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจของคสมกค่ะ ก็ได้เตรียมที่จะประชุมเพื่อกำหนดทิศทางการดำเนินงาน หลังจากที่ยื่นเรื่องร้องเรียนไปยังคณะกรรมการบริหารของคสมกแต่ยังไม่ได้ข้อสรุปค่ะส่วนทางด้านของไทยออยล์นะคะก็คาดการณ์ว่าราคาน้ำมันในสัปดาห์นี้จะผันผวนค่ะและอยากให้จับตามองไปที่มาตรการการคว่ำบาตรการนำเข้าน้ำมันของอิหร่านจาก อี ยู รายงานข่าวจากบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนนะคะประเมินราคาน้ำมันดิบสัปดาห์นี้มีความผันผวนถึงแม้ว่าตลาดจะได้รับข่าวดีจากมาตรการแก้ปัญหาหนี้จากสหภาพยุโรปแต่ยังต้องติดตามผลกระทบของการใช้มาตรการคว่ำบาตรการนำเข้าน้ำมันดิบจากอิหร่านโดยสหภาพยุโรปอย่างเป็นทางการการประชุมธนาคารกลางยุโรปในวันที่ ห้า กรกฎาคมนี้ที่ตลาดคาดการณ์ว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงจากอัตราดอกเบี้ยปัจจุบันที่ร้อยละหนึ่งเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและลดต้นทุนการกู้ยืมรวมทั้งการที่คณะผู้ตรวจการจาก อี ยู และ ไอ เอ็ม เอฟ จะประเมินสถานการณ์การเงินของไซปรัสในวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้และการหารือกับรัฐบาลใหม่กรีซเรื่องแผนช่วยเหลือหนี้ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม ทั้งนี้ประเมินกันนะคะว่าน้ำมันดิบเบรนท์จะเคลื่อนไหวในกรอบ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล ส่วนเวสต์เท็กซัสอยู่ในกรอบ เจ็ดสิบเจ็ดถึงแปดสิบเจ็ด เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล ทางด้านนายวีรพงษ์วงแหวนเลขาธิการสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือคสมก.บอกนะคะว่าจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาคณะกรรมการบริหารคสมก.ได้ประชุมเรื่องที่ทางสหภาพได้ยื่นหนังสือไปก่อนหน้านี้คือเรื่องการปรับโครงสร้างฐานเงินเดือนซึ่งคณะกรรมการมีมติเห็นชอบเรื่องการจัดซื้อรถเมล์ เอ็น จี วี ใหม่เพื่อทดแทนรถเก่าที่เสื่อมสภาพโดยเรื่องดังกล่าวเป็นไปตามขั้นตอนส่วนเรื่องการปรับค่าแรงขั้นต่ำ สามร้อย บาทตามนโยบายรัฐบาลและเรื่องกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนั้นในขณะนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปซึ่งทางคณะกรรมการคสมก.จะต้องมีการนำเรื่องดังกล่าวเข้าสู่ที่ประชุมในครั้งต่อไป โดยภายในสัปดาห์นี้นะคะจะมีการประชุมคณะกรรมการบริหารสหภาพเพื่อกำหนดทิศทางในการดำเนินการต่อไปของสหภาพรวมทั้งการเคลื่อนไหวในครั้งต่อไปด้วยถ้าคณะกรรมการไม่มีการนำเรื่องดังกล่าวเข้าที่ประชุมหรือใช้ระยะเวลาในการดำเนินงานนานเกินกว่าที่ควรจะเป็นเพื่อเป็นการยืดระยะเวลา สำหรับคนที่ยังชื่นชอบและหลงใหลใน Porsche ไนน์ วัน วัน เวอร์ชัน เก้าเก้าเจ็ด นะคะ คงจะต้องถูกใจกับข่าวนี้ค่ะ เมื่อ Champion Motorsports สำนัก Modify รถจากฟลอริดาสหรัฐอเมริกา ได้นำเอา Porsche ไนน์ วัน วัน Turbo S ค่ะ รุ่นปี สองพันสิบเอ็ด มาปรับจูนยกชุด ชนิดที่เรียกได้ว่าแทบจะสร้างรถใหม่ทั้งคัน ให้กลายเป็นรถแข่ง Porsche ไนน์ วัน วัน จี ที สาม เอส เอส อาร์ เอส อาร์ ค่ะ แตกต่างกันที่สามารถใช้บนถนนหลวงได้อย่างถูกกฎหมายโดย Champion Motorsports นะคะ หยิบยืมเทคโนโลยีจากสนามแข่ง หรือที่ใช้รหัส อาร์ เอส อาร์ เริ่มจากการติดตั้งระบบ Twin Turbo วี จี ที วี ที จี ใช้ตัวถังคาร์บอนไฟเบอร์ อาร์ เอส อาร์ เปลี่ยนพื้นฐานของรถเป็นแบบ อาร์ เอส อาร์ นะคะ ท่อไอเสียยิงตรงไร้หม้อพัก พร้อมด้วยช่วงล่างชุดใหม่ แบบปรับได้ สี่ ทิศทางของ u l a n g เหล็กกันโคลง อาร์ เอส อาร์ รวมทั้งล้อแมกนีเซียมค่ะนอกจากนี้นะคะยังใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ในหลายส่วนสำคัญ ทั้งดุมล้อ ระบบระบายความร้อนเบรก วัสดุด้านในซุ้มล้อ และพื้นรถด้านหน้า อีกทั้งยังอัปเกรดพละกำลังเพิ่มเป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า แรงบิด หกร้อยยี่สิบห้า ฟุตปอนด์ โดยมีราคาค่าตัวอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เหรียญสหรัฐ กลับมาติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆกับ Speed News ได้อีกครั้งนะคะ หลังจบรายการ Speed Talk สวัสดีค่ะ